สเปคคอมเล่น valorant นะครับ ราคา หกพันเก้าร้อย บาทนะครับ จะได้ครบชุด เมาส์คีย์บอร์ดนะครับ
You want to play? Let's play.
ลำโพง ลำโพงจะเป็นของใหม่นะครับ
Play slow.
ของมือหนึ่ง เมาส์คีย์บอร์ดของใหม่ของมือหนึ่งนะครับ มีไฟ อาร์ จี บี ทั้งคู่เลย ส่วนเคสก็จะเป็นเคส อาร์ จี บี นะครับ สเปค i5 Gen สาม นะครับ สามสี่เจ็ดศูนย์ RAM ดี ดี อาร์ สาม แปด กิก การ์ดจอ จี ที เจ็ดหนึ่งศูนย์ นะ อ่า SSD
What do you
หนึ่งร้อยยี่สิบ กิก Power Supply ห้าร้อย วัตต์นะครับ จอ ยี่สิบ นิ้ว valorant ก็จะลื่นๆแบบนี้เลยนะครับ
Enemy spotted.
Revealing area.
Reloading. Spike planted.
Neutralized. Cutting through.
In the world, in the world. Check, check in the world.
เวลาเราวาร์ปไปอะเราต้องหันหน้าไปด้วย สมมุติว่าศัตรูอยู่ฝั่งขวาเราก็หันหน้าไปฝั่งขวาเพื่อจะยิงมัน
Can you break the wall?
ไม่งั้นเราก็จะเวียนหัว
อืม
One enemy remaining.
It's in the wall.
อ๋อ
Out of charges.
For you.
อันนี้กู้ระเบิดกันอยู่เหรอ
Out of charges.
อ่าฝั่งเราฝั่งฝั่งศัตรูอย่างเงี้ย แพ้หมดละ
อืม
อืม ตายหมดละ
อันนี้มันวิ่งไม่ได้เร็วเหรอ
Out of charges.
ไม่ไม่ไม่ถ้าเกิดว่าเรากดชิปมันจะวิ่งช้า
อ๋อ control C อะไรนะ
Out of charges.
วิ่งได้แค่นี้ใช่ปะ
อืม
Wall raised.
จบเนาะ
Out of charges.
โอเค
I'm cutting through.
อ๋อเดี๋ยวนะกูเริ่มรู้แล้ว อันนี้ต้องรอเหรอ
รอเพื่อนเล่นจบก็เหมือนแนววาง
Spike down B.
ระเบิด อ่าใช่ มันจะเป็นแนววางระเบิด ก็คือว่า ถ้าเหมือนกับพีวีอะช่วงวางระเบิดอะเออเราคนฝ่ายวางฝ่ายกู้
Spike planted.
อันนี้ใคร
Reloading. Launching smoke. Cutting through. Yeah. Out of charges.
เฮ้ย
Reloading.
เออ
Out of charges. Reloading.
ไปไม่ได้เหรออ๋อเพื่อนกูอะ
<laughs> เออเรียบร้อย เข้าหัวป่ะเมื่อกี้
ฮะ
โดนหัวป่ะ
เออ
โอ้ยตายเลย
Out of charges.
For you.
นอกจากเกม valorant นะครับ ก็จะได้เกม พี บี เอส เอฟ Audition นะครับ .เอ สอง เกมเบาๆพวกนี้ครับ จะสามารถเล่นได้
Thirty seconds left.
ฝากด้วยเพื่อน
Last player standing.
ฝั่งเราเหลือแต่ตัวเดียวมันสองตายแล้ว
ๆเออ
แพ้แล้ว
ฝั่งนั้นเหรอ
ฝั่งอะไรฝั่งเราอะ
โอ้โห